ครับสวัสดีครับ พี่ๆน้าๆน้องเพื่อนทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับคลิปใหม่นะฮะของช่องนะครับ ซึ่งช่องเก่าส่องไปทั่ว Channel นี่ก็มีปัญหาทาง ทางชุมชนนะฮะก็เลยปิดไปแล้วนะครับตอนนี้ก็สร้างช่องใหม่นะครับเป็น ส่องไปทั่วออนทัวร์นะครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องนะครับ คอนเซปต์ก็คือกินเที่ยวตกปลานะครับ แต่วันนี้เที่ยวนะฮะเราก็จะกินนะครับจะพาไปกินนะครับ ก็เดี๋ยวพี่น้องไงติดตามชมนะครับโอเคนะครับ ร้านค้าก็มีหลากหลายนะครับ ลองแลกเหรียญเล่นดูไหม โอเคกันไป เดี๋ยวหลังมา เล่นให้ดูนะครับพี่น้องเห็นไม่ได้นะครับตุ๊กตานี่นะครับ นี่นะครับจะมีใหญ่มีเล็กนะครับ โอ้โหตัวยังใหญ่เลย ตัวใหญ่มาก หลากหลายมากนะครับพี่น้อง นี่สนใจนะครับอยากจะได้เป็นกีฬาเป็นอะไรนะครับมีหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ค่าเล่นก็ห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญสิบเหรียญนะครับ ไปเดี๋ยวไป พาไปเดินต่อ บอกนะ โหเค้กสวยขนาดนี้เหรอ สวยงามมากครับพี่น้องดูเค้กดิครับ เหมือนของปลอมเลยนะครับ โอ้สวยมากเลย กินได้ด้วยนะครับเนี่ย อันนี้ให้ดูเรียกน้ำย่อยนะครับ เนี่ยนะครับวันนี้ก็ยังมาเที่ยวอยู่นะครับมาเดิน ตลาดซัมเปโปนะครับหรือตลาดคลองถมนี่นะครับฝั่งนี้ เท่าไหร่ รวบรัดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูเลยนะฮะ หาดูของมือสองนะครับ เย็นๆจะเยอะกว่านะฮะอันนี้เริ่มเริ่ม เริ่มจะตั้งนะครับนี่ครับมีของมาแล้ว ก็จะตั้งช่วงเย็นๆฮะสี่ห้าโมงเย็นนะครับ แต่ว่าร้านประจำก็จะมีอยู่นะครับ ว่าจะมาดูสว่านทั้งตัวนะครับ เจาะใส่ป้ายใส่อะไรนะครับ อันนี้มือหนึ่งเดี๋ยวดูมือสองอ่ะ นี่ครับร้านกล้องก็หลากหลายนะครับมือสองนะครับ เดี๋ยวจะไปดูสว่านนะมือสอง ของกำลังจะตั้งนะครับเยอะเลยครับ เนี่ยรู้สึกร้านนี้ร้านมือสองเนาะ มียี่ห้อนี่เดี๋ยวดูนี่เดี๋ยวถามมันหน่อย นี่บอสตัวนี้ เดี๋ยวเจอแล้ว เท่าไหร่กันไม่รู้ ก็เจ๊ชินนะ
呢個二百八十，
สองร้อยแปดสิบอ่ะ ฟรีหาเลยนะฟรีหา
嚇，
ฟรีหา
二百八十蚊。
โอ้
我想試啊！
啊呢度
เจาะปูนได้ไหมถามนะเจาะปูนได้ไหม
可唔可以轉嚟銅呢個？
轉個磚牆，磚牆轉鐵轉木收螺絲。
ได้ไหม มีมีดอกขายไหมมีดอกเจาะปูนมันไม่มีนะ ถามไม่มี
ไม่มีต้องไปซื้อร้านอื่น
ก็ถามมันถามตั้ม
你有冇呢個賣嘅？
ไอ้ดอกดอกดอกเจาะปูนอ่ะ
嗯？誒呢個啊，我可以抄一支俾你，我冇呢個賣，我可以抄支嗰啲
冇。哦哦，好啊好啊，
ขอบสองร้อยเท่าไหร่นะ
轉轉室內嘅牆，
สองร้อยแปดสิบ
อืม
轉室內嘅牆，轉鐵轉木收螺絲。
鐵都可以。
เยียวเยียวเยียว
係啊，轉鐵啊，收螺絲就可以快慢，就可以快慢呢度控制。
ไอ้ตัวนี้ตัวเท่าไหร่ถามเนี่ย
呢個呢個好貴嘅呢個，
呢個幾錢？
呢個機身都要六百蚊，
六百
個電要成幾百蚊，要叉咗要成千幾二千蚊，千幾蚊。
ว่าอะไร
พันกว่า
呢個嗰啲都係貴嘅。
ใช่ แบต
โอเคแล้วยืดเลยไอ้ตัวเก่าเราพังเราซื้อไปไปเสริมมันมันบอกจอบปูนได้ฮะ
เจาะปูนเจาะเหล็ก
อืม
เจาะไม้
เนี่ยครับพี่น้องก็
啊呢個戰戰戰場戰場
จริงเถอะ
มันไม่ไอ้
室內嘅。
นี่มันเจาะเจาะเหล็กเหรอ
เขาไม่มีแต่เขาจะหาให้สำรองไปก่อน
อ๋อ โอเคโอเคมันก็ตายมันก็ตาย
邊度有得賣嘅唔該。
嗯，五金鋪，
啊呢度附近有冇？
但係嗰啲五金鋪都有，
哦哦哦。
不過佢呢佢就誒、呃、有啲係單支嘅，有啲係幾支一齊。
哦好。
嗱，呢個就係啱噶啦，打配翻啫，配翻個膠質咧係呢種顏色嘅，配翻呢種顏色個膠質。嗱，呢個鎖匙，
เออเออ
你如果戰場咧，戰場咧佢就係嗱呢度有個錘仔，呢個係戰場嘅，
อ๋อนี่ก็จีนฉาง呢邊轉牆，
呢個係戰鐵戰戰鐵戰木，
轉鐵轉木，
係
係。
咁啊戰場咧，你個力就唔可以大過佢個力，出少少力嘈下嘈下。
อ๋อ出少少嘅เขาบอกว่าใช้แรงเบาๆอย่าไปกระแทกมาก
บอสนะเว้ยเนี่ยซื้อบอสเลยเหรอลองอีกทีนะสายยาว
嗱，呢個左右，
係
嗱呢個倒後啦，係咪？
อ๋อ
呢個倒後啦，嗱呢個撥過去。
อ๋ออืมอืม
嗱呢個
มันทำอะไรวะนู้นอ่ะ
嗱就係咁用，你個力咧就唔可以大過佢個力。
อืมอย่าไปกระดันอย่างนั้นน่ะก็คือแบบให้ค่อยๆปล่อยลงปล่อยลง
係。
อืม
ให้แรงของตัวมันเองดันของมันเองอย่าไปใช้แรงเราอะดัน
อืมอืม
誒，平時咧就冇咁抽住。
เออเขาอย่าให้ห้ามหิ้วแบบนี้
อืม
誒，突然間冇反應咧，就係呢度斷線，突然間冇反應，用用下突然間冇反應，呢條斷線。如果用咧，誒聞到臭燶味啊，啲火噴出嚟啊，就已經壞咗。通常一般情況咧，突然間冇反應咧，就係呢個線嘅問題。
如果有味咧就
係啦，
壞啦，收唔到。
係啦，係啦，係啦，係啦。你就所以你用嗰時咧就唔可以出力嚟谷死佢咯。再一個咧就冇落雨嗰時候冇淋濕。
ให้เปียกน้ำ
อืม ก็
OK。
โอเค บอสบอสจริงบอสปลอมไม่รู้แต่ตอนนี้ซื้อบอสมาแล้วนะครับ สองร้อยแปดสิบ สองสองร้อยแปดสิบนะครับเหรียญนะครับ ก็เกือบพันนะครับตัวนี้ถ้าบ้านเรานะครับเกือบพันนะครับ ครับเป็นพันนะครับ ครับ โอเคครับไม่มีอะไรแล้วครับนี่เราเดี๋ยวเราจะไป ด้านนี้ตรงไปนะครับก็จะเป็น เหมือนเซ็นเตอร์พอยต์นะครับมีแบรนด์เนมขายนะครับเยอะแยะมากนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เราลองเดินดูกันก่อนนะครับ ก็เจอร้านแล้วนะครับ นี่นะครับร้านนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีราคาขึ้นนี่นะฮะ แต่ว่ามีราคาอยู่นะครับก็เนี่ยหกห้าสิบเก้าหกสิบสามหกสิบห้านะครับ ถึงเจ็ดสิบแปดนะครับเหยียบร้อยเหรียญเลยนะครับ เออ เดี๋ยวก็จะชิมให้พี่น้องดูนะครับจะเป็นอาหารเช้าอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนะครับ อันนี้น้องแจนก็ดูเมนูอยู่นะครับ ครับมาแล้วนะครับหนึ่งอย่างนะครับ น่าจะเป็นปลานะครับ นี่ครับหนึ่งอย่างแล้วนะครับลุ้น น่าจะเป็นเนื้อปลากระพงนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็น่าจะมีรากบัวนะฮะกับเนื้อนะครับ นี่แหละครับที่ผมสั่งนะครับไก่โหระพานะครับ โอเคนะครับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยนะครับ ก็จะเป็นกระทะร้อนนะครับ อันนี้ออกเผ็ดหน่อยนะฮะหมาหลาดนะครับออกเผ็ดหน่อย ส่วนอันนี้ก็ไก่โหระพานะครับ อาหารผสมนี่แหละครับแต่มีโหระพานะครับน่าจะเป็นแบบรสชาติไทยนะครับอันนี้ ส่วนอันนี้ก็อะไรนะข้าวปลากระพงนะ
น้ำซุป
น้ำซุปนะฮะ เป็นปลากระพงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะลองชิมเลยนะครับ แรกเดี๋ยว ซดน้ำซุปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลองไก่เลย ไก่แบบเต็มๆเลยนะควันร้อนๆเลย อืม ลองมาหลาดนะครับ กระทะร้อนนะครับ ควันขึ้นเลย อืม คิดถึงขิงมาก ร้านนี้จะไม่ออกหวานนะพี่น้อง ออกกลมกล่อม แต่ถ้าพี่น้องสนใจอยากมานะครับก็ ก็ลองมานะกับข้าวเขาจะได้นะครับ ข้าวรสชาติใช้ได้เลยครับจัดจ้านมากครับทางด้าน หมาล่านะครับ
ไม่หวาน
เนี่ยครับ ร้านสี่แยกมงกอกนะครับก็ลองมาชิมให้ดูเลยนะครับ ข้าวจัดจ้านนะครับแต่ว่าจัดจ้านเลย
หลายประเทศ
ก็มีหลายประเทศนะครับอาหารนะครับมีฝรั่งจีนไทยเลยนะครับ เอ่อพี่พี่พี่น้องมาฮ่องกงก็ลองแวะมานะครับ ก็เนี่ยมาลองมาชิมให้ดูแล้วนะครับก็ ยอด เดี๋ยวครับ ก็จะถ่ายให้พี่น้องดูนะครับเนี่ยแหละครับ หน้าร้านที่เรามากินนะครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ช่องใหม่นะครับส่องไปทั่วออนทัวร์นะครับสำหรับ พี่ๆน้าๆนะครับ ที่เคยติดตามส่องไปทั่ว Channel นะครับ อย่าลืมติดตามส่องไปทั่วออนทัวร์ด้วยนะครับ